ใครจะคิดครับว่าการ trekking ครั้งแรกในชีวิตของผม ซึ่งไม่มีประสบการณ์เลย จะไปจบที่ความสูง 4,600 เมตร จากระดับน้ำทะเล บนเทือกเขาหิมาลัย วันแรกครับ ผมเริ่มเดินจากทักซินดูเพื่อไป Red Teeth The Everest View Spot นะครับ ใช้เวลาแค่วันเดียว แต่ขึ้นไปถึงระดับความสูง 3,800 เมตรเลยนะครับ ที่พักนี้นะครับ สามารถมองเห็นยอดเขาเอเวอเรสต์ได้ด้วยตาตัวเองนะครับ ในวันที่ฟ้าเปิด ตอนนั้นที่ขึ้นมาถึงต้องบอกเลยว่าเหนื่อยเอาเรื่องเลยครับ เพราะว่า mission ผม complete แล้วครับ ตั้งใจจะมาเห็นยอดเขาเอเวอเรสต์ด้วยตาตัวเองสักครั้งในชีวิตนะครับ แต่ยังไม่จบครับ ไหนๆก็มาแล้ว วันที่ 2 ครับ ไปกันต่อครับ มุ่งหน้าไปที่ทะเลสาบดุดกุนด้า Lake นะครับ ที่ความสูงระดับ 4,600 เมตร จากระดับน้ำทะเลนะครับ เส้นทางเดินง่าย มีลมแรง อากาศเบาบางมากๆ หายใจทีนี่คือแทบจะหมดแรงเลยครับ แต่พอมาถึงเท่านั้นแหละครับ วิวมันสวยจริงๆครับ หายเหนื่อยเลยครับ นี่คือครั้งแรกในชีวิตของผมเลยครับ ก็ล่อเข้าไปที่ระดับความสูง 4,600 เมตร จากระดับน้ำทะเล อยากบอกทุกคนเลยนะครับว่าถ้าเตรียมตัวมาดีๆ ไม่ประมาทมาถึงแน่นอนครับ